สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวโดนแอบถ่ายเปิดใจยันเอาเรื่องชี้ตำรวจไม่รับแจ้งความอ้างไม่เห็นหน้า เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ สิบแปด เมษายนนางสาวเอ นามสมมุติผู้เสียหายที่ถูกแอบถ่ายภาพในโรงพยาบาลสนามเปิดใจกับข่าวสดออนไลน์ว่าวันเกิดเหตุเป็นวันที่ สิบสอง เมษายนซึ่งเป็นวันที่เข้ามารับการรักษาเป็นวันที่สองซึ่งรู้สึกว่ามีอาการปวดหลังมากเพื่อนจึงแนะนำว่าให้นอนคว่ำแล้วจะดีขึ้นจึงได้ทำตามและไม่คิดว่าจะโดนแอบถ่ายลงในโซเชียลเนื่องจากจุดที่ตนเองอยู่นั้นมีแต่ผู้หญิงบางคนก็ใส่ขาสั้นเพราะร้อนประกอบกับมีไข้เล็กน้อยจึงทำให้ไม่ค่อยสบายตัวยอมรับว่าอาจไม่รอบคอบพอเพราะจุดที่อยู่ใกล้ด้านหน้าที่มีคนเข้าออกตลอดเวลามีที่วัดความดันทำให้มีคนเห็นและแอบถ่ายเมื่อเห็นภาพก็เครียดมากมีแต่คนเข้ามาด่าว่าจนความดันขึ้นนอนไม่หลับวันรุ่งขึ้นได้ขอเจ้าหน้าที่ดูกล้องวงจรปิดเพราะอยากทราบว่าใครเป็นคนถ่ายแต่ก็ไม่สามารถดูได้เนื่องจากเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเป็นกล้องรวมทำให้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครจึงตัดสินใจขอย้ายไปรักษาที่อื่นนางสาวเอกล่าวต่อว่าตนอยากฝากบอกถึงคนที่แอบถ่ายว่าถึงแม้ตนจะใส่กางเกงขาสั้นแต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์มาถ่ายรูปของตนแล้วเอาไปลงในโซเชียลหรือคอมเมนต์ต่างๆที่ต่อว่าตนอยากจะขอให้หยุดว่าและหยุดแชร์รูปต่างๆเพราะตนคือผู้เสียหายสำหรับประเด็นที่ให้น้องสาวไปแจ้งความแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่รับแจ้งความนั้นนางสาวเอกล่าวว่าครั้งแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าไม่สามารถแจ้งความได้ต้องมาแจ้งความด้วยตนเองพร้อมบอกว่าจะแจ้งทำไมไม่เห็นหน้าแต่ตนมองว่าตนคือผู้เสียหายจึงยืนยันที่จะแจ้งความเมื่อเรื่องนี้เป็นข่าวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ติดต่อมาแจ้งว่าให้รวบรวมหลักฐานและข้อความต่างๆโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะรับเรื่องไว้ทั้งนี้อยากจะให้เหตุการณ์นี้เป็นกรณีตัวอย่างไม่ควรมีใครถูกแอบถ่ายเพราะเขามารักษาตัวจึงอยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ